สวัสดีครับทุกคนผมไบรอันนะครับ วันนี้เรามีรถสี่คันจากบริษัทเกาหลีเขาเป็น courier ที่จะมาติดตั้งรถห้องเย็นที่ไทย มาดูรถห้องเย็นกันนะครับทุกคน อันนี้เป็นตู้ไฟเบอร์ เป็นไฟเบอร์กลาส ไฟเบอร์กลาสตอนนี้เรากำลังทำอุณหภูมิอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียส Come on, come on, see, see. 10 องศาเราใส่น้ำยา R134A เราก็ทำลงมาได้ 2.6 Make sure ว่า 10 องศามันได้แน่นอน So you เห็นข้างๆนี้มันเป็น stainless steel, stainless steel, very strong, very strong stainless steel. เวลาการชนกันเฉียดกันได้หมดเลย แล้วตรงนี้เป็น drain pipe เปิดได้ เวลาสมมติมันมีน้ำค้างเราเอาน้ำออกได้ แต่ fiberglass มันก็แข็งแรงเหมือนกัน fiberglass แข็งแรง โอเค โอเค เรามาดูบันไดท้ายกันนะครับ บันไดท้ายเราเป็น stainless steel เราทำมาจาก stainless steel เหมือนกัน แล้วเราก็มีม่าน มีม่านที่สามารถเลื่อนได้ เอาไว้กันแอร์ออก ใช่ใช่คุณเลื่อนมาดูตรงนี้ เราสามารถเปิดปิดไฟได้ แล้วเราก็มีแตรด้วยใช่โอเค ไม่เป็นไร เราตามกันมาข้างหน้ากัน สำหรับตู้ไซส์กว้าง 1800 ยาว 2 เมตร 4 สูง 1880 เราสามารถ custom order ได้หมดเลย with 1 year warranty. คุณอยากได้อะไร คุณสามารถติดต่อทาง Goodtemp มาตรงนี้ได้เลย โอเคครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย